ในขณะที่ดอลลาร์สหรัฐกำลังเผชิญกับภัยคุกคามครั้งใหญ่จากการลดการใช้งานสกุลเงินดอลลาร์เนื่องจากนโยบายการเงินที่เข้มงวดของสหรัฐทำให้ประเทศต่างๆหันออกจากการใช้เงินดอลลาร์โดยการคว่ำบาตรของสหรัฐและการใช้เงินดอลลาร์เป็นเครื่องมือทางการเมืองทำให้ประเทศต่างๆต้องมองหาทางเลือกอื่นจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจระดับโลกในครั้งนี้อาจส่งผลให้ดอลลาร์สหรัฐร่วงลงประเทศต่างๆจำนวนมากกำลังหันเหออกจากการใช้เงินดอลลาร์ในการค้าระหว่างประเทศอย่างรวดเร็วโดยทางด้านของทรัมป์ยังคงพยายามที่จะหยุดยั้งกลุ่มประเทศบริกโดยการข่มขู่ว่าจะทำการขึ้นภาษีนำเข้า 100% แต่แผนนี้กลับล้มเหลวและกลับทำให้การเร่งรัดการเลิกใช้สกุลเงินดอลลาร์เพิ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นโดยทางด้านของไนจีเรียซึ่งเป็นประเทศล่าสุดที่เข้าร่วมกลุ่มบริกได้ทำการเพิกเฉยต่อคำขู่ของทรัมป์โดยเขากล่าวว่าการตัดสินใจเลือกธนบัตรด้วยตนเองซึ่งแสดงให้เห็นว่าการกระทำของอเมริกาส่งผลกระทบต่อสกุลเงินดอลลาร์มากกว่าที่จะช่วยประเทศต่างๆกำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการค้าขายเพราะเหตุผลนี้โดยกลุ่มประเทศบริกไม่ต้องการที่จะทำลายสกุลเงินดอลลาร์พวกเขาแค่ต้องการปกป้องสกุลเงินของชาติตัวเองเท่านั้นโดยอินเดียได้แสดงความเห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญพวกเขาไม่สามารถทำการซื้อขายน้ำมันจากประเทศเวเนซุเอลาอิหร่านหรือแม้แต่รัสเซียได้เพราะกฎระเบียบของทางสหรัฐโดยปัจจุบันบริกมีสมาชิกชั้นนำอย่างเช่นอิหร่านสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เอธิโอเปียและอียิปต์พวกเขากำลังสร้างวิธีการซื้อขายแบบใหม่ๆในขณะที่เฝ้าดูการเสื่อมสลายลงของสกุลเงินดอลลาร์ในการซื้อขายระหว่างประเทศโดยสกุลเงินดอลลาร์นั้นได้มีบทบาทเป็นเงินตราสากลเพราะประเทศต่างๆไว้วางใจที่จะใช้เงินดอลลาร์การกระทำของสหรัฐอเมริกากำลังทำลายความไว้วางใจนี้แม้แต่ธนาคารเพื่อชำระหนี้ระหว่างประเทศก็พยายามสร้างระบบที่ไม่มีเงินดอลลาร์ประเทศทางตะวันตกได้หยุดแผนนี้แต่แผนนี้แสดงให้เห็นว่าความไว้วางใจกำลังลดต่ำลงเรื่อยๆโดยการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจระดับโลกในครั้งนี้ยังคงชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่ร้ายแรงของการค้าที่ใช้เงินดอลลาร์เป็นสกุลเงินกลางโดยนักวิเคราะห์ของตลาดได้กล่าวว่าการครอบงำของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐไม่ได้เผชิญกับภัยคุกคามจากภายนอกอย่างแท้จริงแต่ศัตรูที่แท้จริงคือภายในของสหรัฐเองและยังคงใช้มาตรการคว่ำบาตรและปล่อยให้ธนาคารกลางสหรัฐเข้ามาแทรกแซงมากจนเกินไปสิ่งนี้ได้ผลักดันให้ประเทศต่างๆหาวิธีการค้าใหม่ๆแม้แต่พันธมิตรของสหรัฐก็ยังต้องให้ระบบการชำระเงินอยู่นอกเหนือการควบคุมของสหรัฐการลดใช้สกุลเงินดอลลาร์กำลังเผยแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วความเสี่ยงของสกุลเงินดิจิตอลและกฎเกณฑ์ที่ไม่ชัดเจนทำให้อนาคตของเงินไม่แน่นอนไนจีเรียได้แสดงให้คนอื่นเห็นถึงวิธีการ รับมือกับภัยคุกคามของทรัมป์การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจโลกกำลังเติบโตขึ้นเมื่อมีประเทศต่างๆเข้าร่วมความพยายามในการเลิกใช้สกุลเงินดอลลาร์มากขึ้นเรื่อยๆ โดยการกระทำของสหรัฐไม่ใช่ของประเทศอื่นๆจะตัดสินอนาคตของสกุลเงินดอลลาร์หากนโยบายทางการเงินของสหรัฐไม่เปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้สกุลเงินดอลลาร์อาจล่มสลายก็เป็นได้